ขอถวายพระพร เจริญพระราชสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลพระชนมสุขทุกประการ จงมีแด่สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ อภิรักขิตสมัย เฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ผู้ทรง พระคุณอันประเสริฐ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่ง อาตมภาพในนามคณะสงฆ์ ขอตั้งกัลยาณจิตร่วมกับปวงชนชาวไทย ถวายพระพรชัย ให้มีพระกำลังเข้มแข็ง ในการประกอบพระราชกรณียกิจประสิทธิ์ประสาทความวัฒนาสถาพรมาสู่ประชาชาติไทยสืบไป ด้วยอานุภาพแห่งพระราชธรรมจริยา สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า ทรงเปี่ยมด้วยน้ำพระราชหฤทัย ซื่อสัตย์กตเวที ต่อสมเด็จพระราชสวามีและทรงบริบูรณ์ด้วยพระมหากรุณา ต่ออาณาประชาราษฎร์ ตลอดหนึ่งปีนับแต่เสด็จสถิตในที่สมเด็จพระอัครมเหสี ได้ทรงสำแดงให้เห็นประจักษ์ว่า ทรงพร้อมอุทิศพระองค์ สนองพระราชประสงค์ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อสำลิดผลเป็นประโยชน์จุลสุขของปวงชน อีกทั้งทรงอธิษฐานพระราชหฤทัยว่า จะทรงสืบสานรักษาและต่อยอด พระราชปณิธานของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ตลอดจนบุรพราชนารี แห่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ พระหนึ่งทรงมุ่งจะปิดทองหลังพระ โดยหมายจะให้พระพุทธปฏิมางดงามบริบูรณ์อย่างเต็มองค์ การที่ทรงดำรงมั่นในพระราชจริยาชนี้ แสดงถึงพระปรีชาญาณ ที่ทรงสามารถข่มพระจิต อันมีธรรมชาติเป็นของดิ้นรนกวัดแกว่ง ให้กลับสงบนิ่ง ไม่หวั่นไหวและมั่นคง แน่วแน่ต่อความดี ด้วยสัจจะ คือความซื่อตรง ด้วยธรรมะ คือความฝึกตน ด้วยขันติ คือความอดทน และด้วยจาคะ คือความเสียสละเป็นธรรมะประจำพระราชหฤทัย เพราะฉะนั้นพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่า จึงพึงตั้งดวงจิต ไว้ด้วยความจงรักภักดี น้อมถวายกำลังพระราชหฤทัย ให้ทรงบริบูรณ์ด้วยพระคุณสมบัติของขัตติยนารี เสด็จสถิตเป็นศรีสง่า แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ตลอดกาลนาน ณมงคลวานคล้ายวันพระราชสมภพมาบรรจบถึง จึงขออัญเชิญพระพุทธภาษิต มากล่าวอ้าง เป็นสัจวาจาว่า พันดนังจะปลังจิตตัง ดุรักขังดุลนิวาระยัง อุชุงกโรติเมธาวี อุสุกาโรวะเตชนัง แปลความว่า คนมีปัญญา ทำจิตที่ดิ้นรน กวัดแกว่งรักษายาก ห้ามยาก ให้ตรงได้ เหมือนช่างศร ทำลูกศรให้ตรงได้ฉะนั้น โดยเดชะแห่งสัจวาจานี้ ขอประชาราษฎร์ทั้งปวง จงสมัครสมานสามัคคีพร้อมเพรียงกัน ทำนุบำรุง ราชอาณาจักรไทยให้รุ่งเรือง เพื่อสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าทั้งสองพระองค์ จักได้ทรงพระเกษมสำราญ ปลอดโปร่งทั้งพระวรกายและพระราชหฤทัย ทรงนำพาประชานิกร ให้ประสบความเกษมสโมสรยิ่งยิ่งขึ้นไป สมดังพระราชประสงค์จำนงหมาย ขออนุภาพ แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย โปรดอภิบาลรักษา สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย เสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญของอาณาประชาชนสืบไป เป็นนิตยการเทิน ขอถวายพระพร